สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อครู่ผมวิ่งหลงอยู่ในนี้นานมากเลยครับวิ่งไปไม่ถึงไหนแล้วมันนาฬิกามันเตือนว่าใกล้หมด15นาทีผมขอมาเริ่มตรงนี้แล้วกันเมื่อกี้ผมเปิดประตูทางลัดนี้นะครับแล้วก็วิ่งผ่านมาจากทางนี้ โอ้เดี๋ยว ทางนี้โอเคแล้วก็เจอตัวนั้นเจ้าตัวนั้นปาระเบิดนะครับ เอ้ยยิงเข้าไปตีเลยแล้วกัน วิ่งเข้าไปตีเลยวิ่งเข้าไปตีไปเลยไปตรงไปเลยตกลงไปเลย แล้วก็เมื่อกี้ผมวิ่งผ่านมาจากข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมหันกล้องให้ดูก่อน เนี่ยครับผมวิ่งจากข้างล่างมา ตั้งใจขุดตั้งใจทำงานเนอะนะครับสองตัวนั้นแหละครับแล้วก็ข้างล่างอีกมากมายนะครับลุมผมตายไปหลายรอบ โอเคทางนี้ทางใหม่ที่เรายังไม่เคยมานะครับ ผมก็ เพื่อนๆถ้ามีอะไรบอกด้วยนะครับค่อยๆเดินกันนะ เอ๊ะเหมือนจะไปได้โอเคไม่น่ามีอะไรน่าจะเป็นทางไปต่อฮึบ อ้าว แล้วไง บอสเป็นเห็บตัวเดียวโอเคได้อยู่ เฮ้ย โอ้โหมหาเห็บ มหาเห็บรวมร่างทรานส์ฟอร์เมอร์ด้วย ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตะขาบ ตะขาบ เอาแล้วไง อีแมวบ้าอะไรเนี่ยโอ้ยอย่าเพิ่งมาคุยตอนนี้อย่าเพิ่งมาคุยตอนนี้อย่าเพิ่งมาคุยตอนนี้อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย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 โอ้ยโดนลัดโดนลัดหนีหนีโอ้ยตะขาบรวมร่างเอ้ยเห็บรวมร่างตะขาบเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละหนีหนีหนี หนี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  โอ้ยตายตายตายลนลานเดี๋ยว ไปตีหน้าตีหน้ามันตีหน้ามันอุ้ยมันไม่หยุดกัดมันไม่หยุดกัด ทำอะไรทำอะไรโอ้ยพ่นหินได้ด้วยนอกจากพ่นพิษพ่นหินเอามาไปแดก อ้าว ไกลไปเหรอตายแล้วตายแล้วขึ้นนี้หนีขึ้นนี้นี่ ยังไม่โดนท้าโดนท้าหนีหนีโอ้ยโอ้โห กินยากินยาหู ยังไม่ได้โดนมาเลยสักนัดนึงโอ้ยยังไม่ได้โดนมาเลยสักทีนึงกินไปหนึ่งเม็ดกินไปหนึ่งเม็ดนี่โดนพิษโดนพิษนี่ไม่โดนไม่โดนหนีหนี หนีหนีขึ้นขึ้นโอ้ยทันทันโอ้โหอะไรอะ อะไรอะหินพิษแล้วอะไรวะเนี่ย หนีก่อนละ หนีก่อนละหนีก่อนละหนีก่อนละ เฮ้ยข้างบนนี้ปลอดภัยมันปีนบันไดขึ้นมาไม่ได้แน่นอน เอ้ยโล่งใจ โอเคนี่น่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศฟอกพิษ โอ้ยโอเค เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาได้ไงอะขึ้นมาได้ไงอะไอ้เหี้ยตีขึ้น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  ขึ้นมาได้ตีตูดแม่งเลยไม่นะม้วนมาไม่ถึงม้วนมาไม่ถึงหรอก อ๋อมันเป็นเห็บแตกตัวเหรอเฮ้ยโอ้ยหนีหนีเห็บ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 ลุมเห็บลุม โอ้ยโอ้ยกดผิดกดถูกกดกินยากินยาไม่ได้เคลือบดาบกินยาอยู่ไหนวะโอ้ย โอ้ยงงเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ้าวอ้าวอ๋อลงนี้ได้ ตีตูดตีตูดติดบันไดติดบันไดไอ้ เดี๋ยวยูเทิร์นได้ขนาดนี้เลยเหรอยูเทิร์นเลยเนี่ยติดพิษยังไม่ติดยูเทิร์นได้ยูเทิร์นได้เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โห หนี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 อะไรอ่ะ ไม่โดนไม่โดนไอ้เอาหมาไปกิน เฮ้ยไปพอดรักอะไรในรูนั่นเล่า ไม่ใช่บอกให้ตีมอน บ้าเอ้ย ทำไงอ่ะ โอ้ยดันช้าดันช้าหลบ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 โอ้ยเข้ากับบานเต็มดอกกินยาก่อนกินยากินโอ้ย เฮ้ยกินยาไอ้น่ะเอาหมาไปกินนี่นะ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 นี่ถ้ามึงไม่ช่วยกูอีกทีก็หมดแล้วนะไอหมาคู่บ้าไอหมาคู่บ้านี่ โอ้ย ไอ้น่ะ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 โอ้โหโห ติดพิษหูติดพิษอุ้ยยาเขียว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 โอ้ยาเขียวตาไปหอช่วยชีวิตช่วยชีวิต หนีหนี แสดงว่าเครื่องฟอกอากาศหมดเครื่องฟอกอากาศหมดเดี๋ยวล่อมันไปทางนู้นแล้วใช่ไหมขึ้นทันไหมทันไหมไม่กล้าสบตา หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอุ้ยมาเร็วมาเร็ว เอ้ย เอ้ยเอ้ยกูจะหล่นทำไมกูจะหล่นทำไม ขึ้นมา อุตส่าห์สงบสติอารมณ์ได้ โอ้ย อะไรมันจะขนาดโหแล้วใครมันสร้างหมุดนี้ไว้เนี่ยฮะไอตัวไม้ค้ำทำให้เรียบๆไม่ได้ไง เฮ้ย ขึ้นมายังไงนะขอดูหน่อยดิ พี่ขึ้นมาไงพี่ก็ทางนี้ไงล่ะไอ้ทางนี้ไงล่ะไอ้เหี้ยมันมีทางลาดถามจริงเหรอมึงสร้างที่นี่เองหรือใครเอามึงมาเลี้ยงวะเนี่ย ไอ้ สัตว์เลี้ยงของใครอ่ะ โอ้ย โอ้ยเราจะได้โซตะขาบใช่ไหมเราจะได้วิญญาณตะขาบมาเป็นผู้ช่วยไหม ตีตูดไหมตีตูดไหมเอ้าเฮ้ยมันเอ้ยไม่โดนอ้าวโดนทับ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 ตี โอ้ย โอ้ยไม่เหมาะลำวงไม่เหมาะเต้นรอบเสาไม่เหมาะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว เต้นรอบเสาไม่เหมาะจริงไม่เหมาะจริง โอ้ย กะว่าจะใช้วิธีเต้นรอบหินซะหน่อย ไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยของเฮ้ยของอุ้ยมันตะขาบเฮ้ยของก่อนไกลไกลอยู่ไกลอยู่ แต่เก็บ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  อะไรโอ้โหแอนติโดตไม่เป็นไรเรามียาเขียวไม่เป็นไรเรามียาเขียว เรามียาเขียวขึ้นขึ้น ขึ้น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 โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วมันเป็นเหมือง เฮ้ย โอ้ยไอทางลาดคงเป็นเอาไว้เข็นของขึ้นของลงละมั้ง อีตะขาบบ้าเลยได้ใช้เลย จะบ้าตาย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยระเบิดปาหน้าแม่งปาหน้าแม่งกินเข้าไปโอ้โหลดน้อยมากลดน้อยมากอีกลูกนึง อีกลูกนึงกินระเบิดกินระเบิดเข้าไป กินระเบิดเข้าไปนี่ มาลำวงกันอีกรอบไหมลำวงกันอีกรอบไหม เฮ้ยมันจะมาเร็วอย่างนี้ เฮ้ยโอ้ยผมลังเลครับ จะกดฝืนตัวกลับไปก็โดนกัดปล่อยลงมาเลยแล้วกัน ปล่อยลงมาเลยแล้วกัน โอ้ย โอ้ยโอ้ยสงบสติอารมณ์แป๊บ โอ้ยให้มันไปอ้อมมา ให้มันไปอ้อมมา เออฉากกว้างนี่ก็ช่วยให้เราสงบสติอารมณ์ได้เหมือนกัน ไปในที่ที่มันเพิ่งลงไป จะได้ช้าหน่อย โอ้โห เครื่องดูดอากาศนี่มันก็หมดเร็วเร็ว ไอแมวบ้าอยู่ไหนเนี่ยแทนที่จะมาช่วยกันหมุน เฮ้ย ลงก่อนลงก่อน ลงก่อน โหนี่เล่นมาตั้งนานนี่เลื่อนมันลดแค่นี้เหรอครับ โอ้ย เลือดลดน้อยมากเลือดลดน้อยมาก เฮ้ยตั้งสติโอ้โหมีปัดผมมีปัดผม ผมสลวยสลวยผมสลวยนี่เมื่อผมไม่เป็นสังกะตังทำไงดีว่าถอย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 ตีหน้าไม่ได้เลยแฮะ เอ้ยโอ้โห นี่นะนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยโดนทับไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันโอ้ยโดนโดนอะไรวะโดนมันกัดโอ้โหตายแล้วโอ้ยอย่าแล้วอย่าแล้วอย่าโดนกันหินลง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 ไม่ได้ไอ้เหี้ยรถเยอะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยสับสนอลหม่านกินยาก่อนเดี๋ยวกินยาก่อนหรือยังไงดีหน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 ีก่อนโอ้ยชักโอ้ยพิษทำงานอีกแล้วพิษทำงานอีกแล้วพิษทำงานอีกแล้ว โอ้ยขึ้นมาปั่นก่อนขึ้นมาปั่นก่อนไม่หล่นแล้วไม่หล่นแล้ว ขึ้นมาปั่นก่อน เฮ้ย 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 คิดด้วยตกใจ นึกว่ามันจะขึ้นมาตรงนี้ โอ้ยนึกว่ามันจะโผล่หน้าขึ้นมาแล้วพ่นพิษอะไรใส่เราอีก เฮ้ยเดี๋ยวนะ ยังไงดีนะ drop damage ได้ไหม drop damage drop damage ไม่ได้ไกลไป ว้าโห พี่ โอ้โหพี่ไม่ใช่โยไข่แล้วเนี่ยโอ้ยจะปล่อยอะไรอีกแล้ว เมื่อกี้พี่เล่นท่าหกกบเป็นโยคะเลย นี่พี่เล่นโยคะสมุนไพรใช่ไหม โอ้โหท่าเมื่อกี้นี่ พี่ฆ่าผมเลยดีกว่าเฮ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อน ขึ้นก่อนไม่เอาดีกว่า ยังไงดีวะ แม่ง เดี๋ยวขอวนตีตูดทีนึงอะตีตูดโอ้โห ใครจะไปตีพี่ได้ล่ะเนี่ยพี่เล่นอย่างนี้ ไอ้ละไอ้ละเออต้องรอจังหวะนี้ป่าวะ รอจังหวะมันพ่นพิษ รอจังหวะมันพ่นพิษโอเคโอเคจังหวะมันพ่นพิษโอ้ยเสียวขาโอ้ยเสียวขายิ่งกว่าดูหนังผีโอ้ยอีสยายผมบ้าอีตะขาบสยายผม เห็บ ตะเข็บตะเห็บ drop damage ไม่ได้อย่าไม่เอาไม่เอาอย่ารีบร้อน อย่าพีพาม อย่าไปยุ่งกับตาเห็บ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับตาเห็บตอนนี้ ลงลงลง โอ้ย คิดก่อน หมาหมดแล้วนี่หว่า หมาหมดแล้วนี่หว่า ไอตาเห็บเอ้ย ปาระเบิดก็ลดน้อยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไงดีวะ เอาไปหลบไม่ได้โอ้โหแดดไม่ทันไอ้ละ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 บวกบวกใช้แม่งเลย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 เย้ย ใช้แม่งใช้แม่ง เราเจอโอ้ยโอ้ยเขียวหมดแล้ว stamina หมด stamina หมดหนี หนีหนีอ้าวหนีโอเคตามไม่ตามดีกว่าไม่ตามดีกว่าไม่ตามดีกว่าถ้าหนีอย่างงี้มีอะไรถ้าหนีอย่างงี้มีอะไรขึ้นขึ้นขึ้น ถ้าหนีอย่างงี้มีอะไรแน่ๆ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 รับรอง หมุนก่อนดูดก่อน ปรับอากาศก่อนปรับอากาศก่อน ปรับอากาศก่อน โอเค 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 ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเคลือบไฟก่อน เคลือบไฟก่อนอยู่ไหนโอ้โหโอ้โหยาวยาวมากยาวมากไอ้เยี่ยมไปรวมรังเห็บมึงไปรวมรังเห็บไต่มั่งไอ้ไอ้เผาเผาเผาเห็บไอ้เห็บหมาเห็บหมาไอ้เห็บหมานี่ไอ้เลยอีกนิดอีกนิด อีกนิดอีกทีอีกทีโอ้ยชนะแล้วเว้ย ชนะแล้วเว้ย นี่สลายโยไข่แม่งเลยเฮ้ยไอ้แมวบ้าตั้งนานก็ไม่ออกมาช่วย ฮะไปไหนมา เฮ้ยขอบคุณเพื่อนๆก่อน ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับชม ขอบคุณครับ